สำหรับช่วง fuse ในวันนี้นะครับหลังจากที่รัฐจำปามูลได้มาพูดคุยกับเราไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้หนังของเขาก็คือเรื่องเพลงพระอาทิตย์ก็เตรียมจะเข้าฉายในโรงแล้ว
ค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปพบกับช่วงในช่วงออกไปเดินนะครับแต่สำหรับช่วงพูดคุยนั้นคุณนพพรศักดานเรศวันนี้จะพาไปพูดคุยกับน้องมัชฌิมาอึ้งศรีวงศ์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เข้ารอบ
ค่ะ อืม
Reality Filmaker
ค่ะ
น้องนี่ก็มีประวัติการทำงานหนังสั้นมายาวนานตั้งแต่เรียนม.3 เลยทีเดียว
อืมค่ะ
น้องก็มีอะไรจะพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับการทำหนังสั้นบ้างไปชมกันเลยครับ
Let's fuse.
หลังจากคราวที่แล้วเราได้คุยกับคุณรัฐจำปามูลเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องเพลงพระอาทิตย์ใครที่อยากดูหนังเรื่องนี้โอกาสดีมาถึงแล้วครับวันนี้เราจะพาไปฟังรายละเอียดการเข้าชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ
วันนี้นะคะใหม่ก็จะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องเพลงพระอาทิตย์ของพี่รัฐจำปามูลค่ะ เรื่องนี้นะคะใหม่ได้ยินมาว่าพี่รัฐเขาตั้งใจทำมากเลยค่ะ ใช้เวลาถึง 3 ปีทีเดียวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะฉายครั้งแรกที่โรงภาพยนตร์ลีโดสยามสแควร์ในวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปชมได้นะคะ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ ไปรับบัตรแล้วก็ลงทะเบียนได้ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เพราะใจของฉัน มันไม่รู้ว่าจะอดทน ต่อไปได้อย่างไร
Let's fuse.
สวัสดีครับวันนี้ช่วงฟิวนะครับจะพาไปพบกับผู้กำกับหญิงหน้าใหม่นะครับที่มีผลงานน่าจับตาและนอกจากนั้นนะครับเธอยังได้เรียนรู้กระบวนการผลิตภาพยนตร์นะครับจากพี่ใหม่อโนชาในโครงการ Reality Filmaker ไปพบกับน้อง Ohm มัชฌิมาอึ้งศรีวงศ์กันครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
Let's fuse.
ได้ยินว่าเราได้ไปที่เช็คเป็นยังไงบ้างครับไปที่นั่นไปได้ยังไง
ก็มันมีโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะค่ะ
อือ ครับ
AFS ก็ไปปีหนึ่งตอนม.5 ค่ะ
อือฮึ
ไปอยู่นั้นทั้งปีเลย
ครับ ไปทำอะไรครับ
ค่ะ ก็
ไปเรียนไปอยู่ใช้ชีวิตหรือยังไงครับ
หลักๆก็ใช้ชีวิตซะส่วนใหญ่อะค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นว่าต้องเรียนได้เพราะว่าเขาพูดภาษาเช็กกันเราก็พูดไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ ครับ อ๋อ ตอนไปอยู่ที่นู่นเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว อือ
ก็นอกจากวัฒนธรรมก็มันมีมหาลัยมันเป็นเขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่มหาลัยวิทยาลัยชื่อฟาโมอะค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เป็นที่เรียนเกี่ยวกับฟิล์มทำหนังอะไรพวกนี้ก็ไปแล้วก็สนใจ
อ๋อ อือฮึ
ที่นี่อยากไปเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ อือๆแล้วเป็นไงบ้างครับ
มันก็ลองไปดูที่โรงเรียนเขาก็โรงเรียนเขาก็แบบเล็กๆแล้วก็
อือฮึ
มีห้องสมุดหนังเพราะงั้นปีที่ไปอยู่เช็กก็เลยได้ดูหนังเยอะที่สุด
อือฮึ อะฮะหนังเช็กเป็นไงบ้าง
แล้ว หนังเช็กไม่ค่อยได้ดูดูแต่หนังรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือตอนนั้นได้บังเอิญไปรู้จักกับ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ ครับ
เพื่อนของเพื่อนที่เขาจบ
อือฮึ
ตัดต่อกับจบ
อือฮึ
ถ่ายภาพแล้วเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยอยากเรียนฟามูเหรออะไรเงี้ยลอง
อือ อือฮึ
แบบภาคเรียนตัดต่อไหมเพราะมันน่าจะเข้าไม่ยากมากเพราะคนไม่น่าจะอะไรมากเราก็เลยลองไปศึกษาดูก็ตัดต่อเขาก็ให้ศึกษาพวก
อือฮึ อือฮึ
Russian montage อะไรอย่างงี้ก็เลยไปดูแล้วก็ชอบแล้วก็เลยเออน่าเข้านะอยากเข้าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอือฮึ อืมๆ อ๋อ ก็แปลว่าเราเป็นคนที่ชอบทำหนังอยู่แล้ว
ค่ะทำหนังชอบทำหนังอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
อะฮะ ทำไมถึงเลือกที่อยากจะทำหนังเพราะว่าสาวๆไม่น่าจะแบบโอ้โฮออกกองก็ร้อนนะ
เลย
ทำไมถึงเลือกอยากทำหนังอะครับ
อ๋อเพราะว่าคือคิดว่ามีเรื่องที่อยากจะเล่าหรือมีเรื่องที่อยากจะบอกออกไปแล้วคิดว่าหนังมันน่าจะเป็นอะไรที่
อือฮึ อือฮึ
มันน่าสนใจค่ะเพราะมันมีทั้งภาพมีทั้งเสียงถ
อือฮึ อือึฮึ
งแม้มันจะไม่สามารถอธิบายตัวละครจากข้างในได้มากเท่าหนังสือแต่ว่า
อือฮึ
มันก็เล่นอะไรหลายๆอย่างค่ะพวก
อืม
หนังมันก็มีตั้งหลายแบบมีสารคดีหนังทดลองหนังฮอลลีวูดหนังญี่ปุ่นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ อืม
มันต่างกันมากเลย
ครับแล้วการที่จะได้ไปเช็กนี่เราได้เอาอะไรกลับมาทำหนังของเราไหม
ค่ะ กลับมาทำหนังบ้าง
อือฮึ
จริงๆปีนั้นเป็นปีที่ไม่ได้ทำหนังเลยแต่ว่า
อ๋อ
ก็ถ่าย footage เอาไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็30กว่าม้วนมั้ง
อือฮึ โอ้โฮอือฮึ
<laughs> แล้วก็จะเอามาทำอะไรได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่
อะฮะ
ก็คือไปมันเหมือนไปรับพวก input มามากกว่าว่าจะเอากลับมาทำอะไรได้บ้าง
ครับ อืม
Let's fuse.
สาวน้อยคนนี้เคยร่วมกับเพื่อนทำสารคดีจีบผู้ชายเรื่องรักในวัยเรียนที่นำเสนอเรื่องราวความรักของเด็กมัธยมได้อย่างน่าสนใจจนคว้ารางวัลดุกในสาขาสารคดีจากงานเทศกาลหนังสั้นครั้งที่11มาครอบครองได้
พวกผู้ใหญ่หรือว่าคนอื่นๆเขามักจะมองว่าเฮ้ยเด็กแบบมีแฟนแบบมันต้องทำเรื่องไม่ดีมันต้องไปแบบ
อืมอืม
เละเทะเหลวไหลอะไรเงี้ยซึ่งเราคิดว่ามันไม่จริงเลยเพราะว่าก็เราก็โอเคกับมันอะไรเงี้ยก็เลยพยายามจะถ่ายทอดมา
ครับ อือฮึ อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วในหนังก็ไม่ค่อยมีเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไร
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ก็เป็นความตั้งใจแรกที่อยากจะทำอย่างนั้น
แล้วพอเราได้เข้าไปทำตรงเนี้ยครับได้ทำสารคดีเรื่องนี้แหละแล้วเป็นยังไงบ้างเราได้อะไรกลับมาบ้าง
ค่ะ ก็หลักๆคิดว่าได้รู้จักคน
อือฮึ
อย่างพี่เต๋อนวพลอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็คือเขาแบบดีมากอย่างฟุตอย่างเงี้ยตอนแรกมี10ม้วนได้มั้งแล้วเขาก็ดูแล้วเขาก็แบบ
ครับ
ไม่ถ่ายมาเพิ่มเลยนะ <laughs> ประมาณนี้แต่ว่าคือเขาก็ช่วยเยอะมากอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบไม่ทิ้งกันไป
อ๋อ ครับ อืมอืมทำให้เราเห็น
ว่า
วงการเขาเรียกว่าการทำหนังได้ชัดเจนขึ้น
ใช่ ใช่ใช่รู้ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ง่ายนะ
อืมอืม
แต่มันก็ไม่ได้ยากกันเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ล่าสุดกับโครงการ
Reality Filmaker
ไปสู่ตรงนี้ได้ยังไงฮะ
แรกสุดเลยก็คือไปอ่านเจอในเว็บแล้วก็
อืม อืม
อ๋อเขาให้ส่งเรื่องย่อแล้วก็เหตุผลที่อยากเข้าโครงการก็เลยส่งไปว่า
อืม ครับ
แบบเหตุผลว่าอยากจะ
อืม
เรียนกับโอ้โหมีแต่
ระดับนี้
เนมแบบบิ๊ก บิ๊กทั้งนั้นเลยอะไร
big name อ่ะฮะ โปรเจกต์ Reality Filmaker คือรายการ TV ทางอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบของ Reality Show ที่เปิดคัดเลือกน้องๆผู้สนใจในการทำหนัง มาเรียนวิชาภาพยนตร์ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจากนักทำหนังอิสระในวงการ อาทิ พี่จุ๊บอาทิตย์อัศรัตน์พี่เก่งจักรวาลนินทำลง พี่ลีชาตะเมธีกุล และพี่ใหม่อโนชา สุวิชากรพงศ์ แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสนุกมาก
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
แบบ เหมือนถ้าอย่างคลาสพี่ทองดีอย่างเงี้ยพี่ทองดีก็มาแล้วก็แบบ
อืม เหมือนของแก
เนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ <laughs> เป็นโปรดิวเซอร์มันต้องอย่างนี้อย่างนี้คือแบบโอ้ยแล้วแกก็สอนมาเป็นกันเองมากแล้วกลุ่มมันก็เล็กมากแบบ20 คนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับอือฮึ อือฮึ อ๋อเหรอแค่นั้นเองเหรอ
ใช่น้อยมากแล้วก็เรียนอยู่ชั้น2ของออฟฟิศ Electric Eel ซึ่งก็แบบไม่ใหญ่กว่าห้องนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะอบอุ่นแล้วก็มีอะไรก็ถามยกมือถามเลยพี่ทองดีอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม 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 อืมอืม อืมก็คืออาจารย์แต่ละท่านก็จะมาสอน
ใช่
ในส่วนที่แต่ละเขารู้แล้วก็ถนัด
ในส่วนที่เขาทำใช่
แล้วพอได้เรียนกับมืออาชีพนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำหนังมันคือ
มันยากหรือว่ามันแบบเฮ้ยในที่สุดเราก็รู้สักทีอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อ๋อ มันคิดว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่าอย่างเราทำหนังสั้นมันก็จะไม่เหมือนหนังยาวที่แบบ
อือฮึ
ต้องมาคิดว่าเฮ้ยแล้วยิ่งสายอินดี้เนี่ยพออินดี้เขาก็จะต้องไปเทศกาลกันใช่ไหมคะมันจะไม่เหมือนแบบGTH
อือฮึ อ่า
ทำหนังแล้วก็เข้าโรงเมือง
อืม
Thai แล้วก็โอเคเขาอาจจะแบบไปเทศกาลบ้างแต่ก็คือไม่ใช่หลักของเขาเท่าไหร่ของเขาก็จะขายใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างอินดี้ก็คือโหเทศกาลเอาละถ้าเกิดเราทำเราก็ต้องเฮ้ยจะไปเทศกาลนี้หรืออันนี้หรือต้องทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาคิด
ครับ อือฮึ อือฮึอือฮึ อืมครับ อือฮึ อือฮึ ครับครับครับ แล้วตอนที่ Ohm เลือกเข้าไปนี้ Ohm เลือกพ่วงกับ
ใช่ก็เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้ว่าอันอื่นเขาทำอะไรกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะแล้วทำไมมันหลุดไปโปรดิว
ไม่รู้เชื่อ
<laughs> เออมันเกิดอะไรขึ้นมันเปลี่ยนแปลงยังไง
เพราะจริงๆคิดว่า คิดว่ามันน่าจะไม่มีคนเลือกด้วยแหละอะไรเงี้ยไม่หรอกแต่ว่าคือองค์ก็คิดว่าตัวเองน่าจะจัดการอะไรได้ประมาณนึงเลยอะค่ะแล้ว
เอ้า <laughs> อืม ครับเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายปลายทางของการอบรมตรงนี้จะไปเป็นยังไงครับ
ก็คือทำหนังก็ทำหนังหนึ่งเรื่องทุกคนช่วยกัน
หนังหนึ่งเรื่องแล้วทุกคนช่วยกัน โดยมีทุนของทางพี่ใหม่ออกทุนอะไรเงี้ยหรือต้องไปเราต้องไปหาทุนด้วย
มาก็ ไปขอทุนด้วยใช่อย่างเงี้ยค่ะแต่
อ๋อคือ10คนนี้ได้ทำเรื่องได้ทำหนังหนึ่งเรื่องแน่
ใช่ก็คือร่วมกันทำหนึ่งเรื่อง
ๆอืม
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ นางเอกกับพ่อของเขาซึ่งเหมือนนางเอกเนี่ยเป็น
อืม
เหมือนไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะลงรอยกับพ่อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอะไรจากโครงการนี้บ้างโอมได้อะไรกลับมาบ้างครับ
ก็ที่แรกก็ได้รู้จักพวกพี่ๆเขาเหมือนมีแบบ
อือฮึ
contact มากคือก็สนิทกับพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อือฮึ ครับ
ตอนนี้ก็ฝึกงานกับพี่ลีอยู่ด้วย
ได้ทำงานทั้งพี่ลีได้ทำงานกับพี่ใหม่ทั้งสองคนนี้เป็นยังไงบ้างครับที่โอมได้อะไรจากสองคนนี้บ้างฮะ
อ๋อ ก็ทั้งสองคนคือพี่เขาเป็นแบบใจดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ใหม่ก็คือจะให้โอกาสตลอดอย่างแบบ
อือฮึอือฮึ ครับ
ให้พอมีกองหนังหรือว่าอะไรก็ เอ้ยไปทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ คืออันนี้หนังของพี่ใหม่เอง
ไม่ใช่ค่ะคือหนังที่เขา produce หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าฮะก็จะให้โอมไปลง
ก็ ไปเหมือนไป
ไปทำอะไรครับ
เสิร์ฟน้ำอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเล็กๆน้อยๆใช่ใช่คือเหมือน
เอาไปเขาเรียกว่าไปอยู่ในกองเพื่อเก็บบรรยากาศอะไรประมาณนั้น
พอไปคือจริงๆเหมือนตอนแรกแบบเฮ้ยไปเสิร์ฟน้ำแบบคนอื่นอาจจะแบบ
อืม
แกไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาหลอกใช้แกแน่ๆอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่นะคือเราได้อะไรเยอะมากเพราะว่าแบบถ้าเราไม่ได้ไปเสิร์ฟน้ำเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทีมไฟนี่มันมีตั้งหลายคนแล้วแบบเฮ้ยืซื้อข้าวนี่มันต้องซื้อตั้งเยอะต้องซื้อเผื่อใครจะกินเบิ้ลแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่าอ่า อ ม อ่าฮะ อ๋อ
จริงๆถ้าเกิดได้ไปออกกองนี่หมายถึงไปเสิร์ฟน้ำกองใหญ่ก่อนก็น่าจะแบบ
ครับครับครับ
ทำรันกองหนังสั้นได้ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันเหมือนกับเป็นการได้เห็นว่าการจัดการ
เขาทำใช่เขาทำยังไงกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระบบการจัดการเป็นยังไง อืมแล้วส่วนพี่เลียครับ
พี่ลีก็ตอนนี้ก็ยังก็ฝึกอยู่จริงๆไปทำแบบไปช่วยเขาทำพวกซิงค์เสียง
อืมได้ลงมือทำจริงๆด้วย
ใช่ใช่ก็คือไปทำเหมือนเป็นหน้าที่ผู้ช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งนั่งเคาะซับเหมือนแบบให้มันตรงกับ
อืม ครับอืม อืม
dialogue อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือเขาก็สอนอะไรเยอะมากค่ะ
อ๋อ ครับ อืมให้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์แล้วก็ไอเดียของน้องนะครับว่าเฮ้ยเรากว่าจะสร้างหนังหรือกว่าจะทำหนังเรื่องไม่ใช่ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณโอมมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวต่างๆประสบการณ์สนุกๆนะครับจะรอดูหนังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่โนสวัสดีค่ะ
Cup, cup, ba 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 ba, off cup.